แล้วกูหัวแต่มาติ ฮะ ใส่หัวเขากู
แม่อัดมาเต็มปีเลยได้ลูกหลานมา มากินข้าวสักคน
นี่ติ
เดี๋ยว
นี่ติก้องเขากู
กินเบิ่งก่อนลูก
ก้องเขาน้อยๆสักนี่ติ ก้องเขาน้อยๆสักนี่ติฮะ
เจ้าเห็นยังไง เจ้าเห็นก็เป็นเสีย โอ้ยเลือด แม่ก็ไม่หายใจ ไอ้ทอง แม่ไม่หายใจเลย
แม่ แม่
มึงไอ้จังสีก็แม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจ
จังสีก็แม่ได้
แม่แม่แม่ แม่จะตายแล้วแม่ แม่ไม่ได้ตั้งใจแม่แม่เขาจะได้ตายหรอก
แม่สิได้จังเลย
พากันเป็นหยังมาให้เมือกเมือกไทยลูก
แม่ไปตายแล้วเลย
ไปยังตายไปยังตายแล้วก็ดีอยู่ข้าวดีลูกหลานเป็นหยังลูก เป็นหยังท้อง
ตายแล้ว
ตำรวจตำรวจ
เจ้ายังเป็นอย่างนั้นแม่
ฮัลโหล ตำรวจ แจ้งเหตุข้ามาด่วน
ไผเป็นหยังไผเป็นหยัง
โอ้ยตำรวจยังคือสิมาไว้แต่เป็นผู้ใดมาอีกบัด
ตำรวจแล้วตำรวจได้นี่แม่ ตำรวจได้นี่
อ๋อตำรวจยังมาจะใส่สุดจังสี่เดี๋ยวนี้ฮะ
ใส่ชุดนั้นก็เป็นตำรวจที่เขาบอกว่า
เอาคันว่าเจ้าเป็นตำรวจเจ้าซื้อหยังก่อน
ดาบสอไหม
ดาบสอแล้วเป็นตำรวจ มา เดี๋ยวเจ้าหน้าที่
มาไหน
เอา เจ้าหน้าที่ยังคือเหม็นกินเหล้าแท้ เจ้าหน้าที่จะมาตรวจราชการว่านี่จังไหนจังกินเหล้ามาเดียวนี่ฮะล่ะ
เอามาคุ้มงานเนี่ยเขาซื้อให้กินนะเขาซื้อให้มาท่าได้หรอเรา
โอ้ยซื้อให้กินไม่ได้ซื้อให้ท่า
เฮ้ยเขาซื้อให้กิน
อุ้ยแต่ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ปัดเถอะมันขาด
มาท่าเนี่ย ดับเลยเหรอเว้ยดับเลยเหรอดับเลยเหรอดับ
เดี๋ยว
ดับเลยฮะ
ถ้าจับจังสี่ผลลงโทษมันจะได้รับบทแบบไหน
เอา ขาคนตายไปนี่มีแต่ปาดข้อปาดหางอย่างเดียวแล้วมันอะไร
อามึงเกลียดมันเลย
เว้ยไอ้กูจะปาดได้เหรอเว้ย
บักเสื้อ
จักดาบสอนไปไกลๆได้มึง
โอ้ยออกไปเบิ่งกันนะทั้งหน้าเป็นอิหยังกันเนาะ
ว้า ไม่อย่างอีก
เอ้า
อีแม่
ไม่หยังกันละโยม
เอาผ้ามานิมนต์เจ้าค่ะ
เออเป็นอิหยังจังไดนี่คือนอนเอเลียดอยู่จังซี่
โอ้ยได้สาตายเจ้า
ฮะ
ตาย
อีสาตาย
เจ้าค่ะ
ผู้ใดเห็นหยังมัน
อีบักท้องขาเมียมัน
บักทอง
เจ้าค่ะ
ป๋ามึงคือตัวแท้
แล้วพ่อ
ฮะ
เป็นพระเจ้าค่ะ
โอ้ลืมข้าวลืมข้าว ตายแท้เห็นบ่ประเทศนี้
ตายอีหลีเจ้าค่ะ
บ่หันใจอีหลีเห็นบ่
แม่เจ้าค่ะ
โยม
ยัง
อาตมาฝากน้ำบัตรเนี่ย
หัว
ศพนี้อาตมาจองแล้วนะ
แม่
แล้วเอาไปวัดอาตมาเด้อ เรื่องซ่องจังออกกันที่หลัง
วัดไหนล่ะเจ้าค่ะ
วัดป่าไร้สิ้นศรัทธาธรรม เอา
พ่อกันเลย
ผู้หมวดตัวนี้ แม่นว่าผู้หมวดบ่
เอาดาบ
โอ้ดาบสอบ่
จะเอิ้นหมวดนั่นน่ะเนาะ คนเติมไม่ได้เลย
เอาตี
คันหมวดหมวดแมง
อาตมากลับเอากันได้จะลืมจะยอมเด้อ อาตมาเมื่อก่อน
ไปมาฝากน้ำบัตรเรากับเมื่อ
ฮะ
ผู้กอง
เอาผู้กองยังไงบัดนี้ ดาบดาบมันเป็นผู้กอง ฮะ
ดาบติ
ดาบดิ
ถือตีนอีกแล้ว
นี่มาเติมยศให้กูติ
มาดามาเอิ้นผู้ของ
ดาบสอดาบสอเนี่ย
ก่อนไปที่ตาย
ว่าในบัด
ไม่ค่อยสั่งทานให้แม่ข่อยได้เด้อบ่
เฮ้ย นี่ยังกูจับข้อมันมันรักนี้บัด มันจะสร้างภาพมันว่า
ว่าจังไหนเขาว่าจังไหน
มันสำนึกผิดให้โอกาสมัน
ให้โอกาสมันติ
จ้าให้โอกาสมัน
เอาสร้างก็สร้างพ่อสร้างปั๊บ ส่งปะหารปาดข้อปั๊บเลยมึงขับกบันบักข้องคาแม่ เฮ้ย
ปลาลาปะ โอ้ยมันเหี้ยมึงนี่ละ
พี่
เอาปะ
นั่นกับผ้ากันลงท่านไงตีบักท้องจนได้ขอไว้ราคาผง ชาวบ้านยานบ่มุงยานตายก่อนทรงทางการสั่งประหารคนจันไล่อยู่ไปกันนักคืน ท้องเลยฝืนจากตานก่อนประหารขอไว้แน่ขอสั่งทาสให้แม่เป็นเจดีย์น้อยๆพ่อได้แน่บ่น้อง ส่วนทางการผู้คุ้มจอขอว่าถ้าสั่งเสร็จกสิเด็ดหัวมึงให้ดิ้นตายอยู่ข้างทาง บักท้องถึงข้าวขาดข้อขาดตกจากบา ห่อนหอดพอพญาย่อมมาบานเพิ่นมาสี่บักอันนี้ต้องรับกรรม
กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจให้เจ้าคิดเบิ่ง เนื้ออุ่นแม่ญาติแต่เจ้าลงผิดให้คนบงการชีวิต แล้วบ่คิดพ่อบาปบุญ ดวงใจเจ้าลงเชื่อคำเมียผัว แล้วเจ้ากลับมาทำสู้ต่อผู้ที่มีพระคุณ เฮ็ดให้แม่ห้องไห้น้ำตาไหลบุญบุญระวังไว้เด้อคุณ บาปกรรม ผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี พอสูงใหญ่เมื่อซ้ำไปล้านทรมานอีหลี ป่าสังหูเข็มนอ ขอให้ไผซอย กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจให้เจ้า คิดเบิ่ง ฉันยังมาบาดเจ้าค่ะ ให้ผู้ข้ารับโทษแทนลูกได้บ่ อย่าเห็นลูกผู้ข้าท้อ ที่เฮ็ดให้แม่ห้อง ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี พอสูงใหญ่มือสัมไปล้านทรมานอีหลี ป่าสับหัวเข็มนอ ขอให้ไผซอย กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจให้เจ้า คิดเบิ่ง ท้อง
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.